สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูไก่กันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องสัตว์โลกน่ารักค่ะ วันนี้คุณครูมีสาระดีๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในเรื่องของประเภทของสัตว์ค่ะ ประเภทของสัตว์ที่จะเรียนรู้กันในวันนี้ ประเภทที่หนึ่ง สัตว์บก ประเภทที่สอง สัตว์น้ำ ประเภทที่สาม สัตว์ป่า ประเภทที่สี่ สัตว์เลื้อยคลาน และประเภทที่ห้า สัตว์เลี้ยงค่ะ และแต่ละประเภทมีสัตว์อะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้กันนะคะ ประเภทที่หนึ่ง สัตว์บกค่ะ สัตว์บกเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน มีสองขา และสี่ขาหรือมากกว่านั้นค่ะ ทั้งนี้ไม่นับรวมกับมนุษย์นะคะ สัตว์บกส่วนมากจะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ และคุณครูก็มีตัวอย่างภาพสัตว์บกมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ เช่น กระต่าย กวาง ช้าง ควาย เป็นต้นค่ะ ประเภทที่สอง สัตว์น้ำ สัตว์น้ำหมายถึง สัตว์ที่อยู่ในน้ำ หรือมีวงจรชีวิตอยู่ในน้ำ อาศัยอยู่ในบริเวณที่มีน้ำท่วมถึง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ เด็กๆว่ามีสัตว์ชนิดใดบ้างที่เป็นสัตว์น้ำ เช่น ปู ปลา หมึก ดาวทะเล แมงกะพรุน เป็นต้นค่ะ ประเภทที่สาม สัตว์ป่า สัตว์ป่าหมายถึงสัตว์ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ปีก หรือแมลง ซึ่งโดยสภาพธรรมชาติ ย่อมเกิดและดำรงชีวิตอยู่ในป่า เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างสัตว์ป่ากันเลยนะคะ เช่น แรด ควายป่า กวางผา สมเสร็จ เป็นต้นค่ะ ประเภทที่สี่ สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลานเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง ที่จัดเป็นสัตว์ในกลุ่มแรกๆของโลกที่มีการดำรงชีวิตบนบก รอดชีวิตจากการสูญพันธุ์และยังดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบัน มีจำนวนมากกว่า เจ็ดพัน ชนิด กระจายอยู่ทั่วโลก ทั้งที่อาศัยอยู่ในน้ำและบนบก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะมีสัตว์ชนิดใดบ้างที่เป็นสัตว์เลื้อยคลาน เช่น งู กิ้งก่า จิ้งเหลน เต่า กบ เป็นต้นค่ะ และประเภทที่ห้า สัตว์เลี้ยงค่ะ สัตว์เลี้ยงคือสัตว์ที่ถูกควบคุมโดยมนุษย์ในเรื่องการให้อาหาร การคุ้มครองดูแล การผสมพันธุ์ของสัตว์ตามความต้องการได้ การสร้างความผูกพันต่อกันระหว่างคนกับสัตว์ จึงเรียกว่าสัตว์เลี้ยง แต่จะไม่นับสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะมีสัตว์ประเภทใดบ้างที่จัดอยู่ในประเภทสัตว์เลี้ยงค่ะ เช่น ไก่ เป็ด แมว สุนัข วัว เป็นต้นค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความรู้ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูเกี่ยวกับประเภทของสัตว์ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนกันนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย